ถึงกันแล้วนะคะที่ Cape Shark วันนี้เราพักกันที่ห้อง C54 นะบอกเลยว่าห้องนี้นะคะเป็นห้องที่จองยากมากๆ ต้องจองข้ามปีเลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะมีห้องเดียวเท่านั้นที่ Cape Shark ด้านนอกนะคะวิวสวยมากธรรมชาติมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าด้านในนะคะก็จะเป็นแบบว่าที่พักสไตล์แบบบ้านๆนะคะ เหมือนเราอยู่บ้านนะ มีเครื่องครัวนะคะ เตียงนอนเป็นเตียง2ชั้นนะ เวลาที่เราเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ ตรงปลายเท้านะคะ ที่เรามองไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นวิวทะเลแบบนี้นะคะ ธรรมชาติสุดๆเลย แล้วก็ฟังเสียงคลื่นนะคะเขามีกระป๋องกระเป๋านะคะ มีหมวกสานให้ด้วยเรามาดูด้านในห้องน้ำกันดีกว่านะคะ ในห้องน้ำนะคะ เราก็สามารถมองเห็นวิวด้านนอกไปอีกก็คือธรรมชาติมากๆ ธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันดีกว่านะคะ ด้านนอกนะ คือเราสามารถที่จะนั่งนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกดินนั่ง ดื่มน้ำดื่มอะไรอย่างนี้นะคะ เพลิดเพลินนะคะ ฟังเสียงคลื่นไปถ่ายรูปได้เต็มที่เลย เพราะว่าที่นี่นะคะเป็น private นะคะ ใครที่ได้ไปที่นี่บอกเลยว่ารับรองต้องประทับใจแน่นอนค่ะ